ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะอ้าวซิ่งมาจากไหนเนี่ยแม่
ฟอร์มูล่าวัน
พิษโลกนะ
ดูตลอด
บ้านอยู่ใกล้ๆยอดรัก เคยเห็นเขาอาบน้ำไหม ไม่เคยเห็นนะ
บ้านใกล้กัน
ขอกอดที
เออเดี๋ยวหัว
เป็นมะเร็งเหรอไม่เป็นไรหายแล้วเหรอ ดูทุกวันแล้ว
ดีไม่เป็นมายิง
เป็นหมอรักษาแม่แล้วแม่เป็นไงบ้างตอนนี้ แม่เป็นไงบ้างตอนเนี้ย แม่เป็นไงบ้างตอนเนี้ย ดีขึ้นนะ ก็เท่านั้นแหละ ทำไมมันตอบยากจังเลยล่ะคำถามก็ขอบคุณครับแม่ คุณแม่ครับคุณแม่แข็งแรงแรงครับแม่ ครับ ครับแม่ได้ครับได้ครับแม่แข็งแรงแรงนะแม่นะกอดกอดกอด ดูจนหูล้างเรียกว่าหูล้างเหรอ หูล้างนะ
ดูจนหูลัง
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณแม่
ไม่ว่าอะไรหูลัง
ก็มาบอกว่าเป็นมะเร็งเราก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงพอถามก็ไม่ตอบ
ร่วง
นั่นแหละยังไม่ทันยิงใช่ไหม
แค่มะเร็งแค่เล็ง
เพลงที่สี่ คืออะไรเพลงที่สี่ อ๋อเพลงที่สี่ ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณครับ อ่ะมองกล้องด้วยใส่ตุ้มหูติ ขอบคุณครับ
วันนี้หูเบาต้องใส่ตุ้มหู
นี่เลย
นี่หูหนัก
คู่แข่งแม่ดอย นะ ม่วงมาเลยขอบคุณครับแม่
เฮ้ยไม่ดอยจามแล้ว
ม่วงเหมือนแม่ดอยเลย
เออ จามแล้วไม่ดอย
ขอบคุณครับ
ไม่ดอย
หยุดเสียใจที่ฉันด้วยนะเพลงใครร้องยาก อย่าเสียใจ นักเลย
เพลงใคร
ฉันก็เคยเสียรักอกหักมา เพลงใครไม่รู้เนาะ ไม่รู้เรื่องเลย เราร้องก็จำไม่ได้หรอก ขอบคุณครับ ได้ครับ
ให้แม่นกถ่ายละ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากฮะ ครับผม ขอบคุณครับ อ่า ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไว้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแม่ลิงครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะ โอเคครับผมครับ อ่ะอีกหนึ่งท่านนะครับ แม่ตังล่วง200แม่ ตังล่วง
อันนี้เป็นปกติ
หนูเป็น พลเมืองดีนะขอบคุณครับนี่แหละพลเมืองดีต้องได้อะไรดี
น่าจะร่วงเยอะกว่านี้นะ
ถูกป่ะขอบคุณครับเงินร่วงเราต้องบอกว่าเงินร่วง พลเมืองดีนะ คุณแม่เสื้อสีม่วงท่านไหนจะยกมือหน่อยจ้ะฝากมาให้นะไม่เดินมาหาหนูล่ะ
ออกยาก
ไกลแค่นี้ไกล โอ้โห
อ่ะ
เชื่อดิ เสื้อเขียวมาเลยนะวันเนี้ยโอเคขอบคุณครับ เขียวเหนียวซับไหมไม่เหนียวล่ะเหนียวสิ เขียวเหนียวนี่นะโอเค เป็นเรื่องที่ดีเลย มา ยิ้ม
มาฟังหลบนั้น เออ
ยิ้มสวยงามขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อะไรนะ ไอ้เสือเขียวบุกเป็นคำโบราณป่ะแม่ ใช่ไหมขอบคุณครับ หาวเป็นดาวเป็นเดือนเลยเหรอโอ้โหจริงๆเลยเชียวล่ะ จริงเลยเชียวล่ะ หนุมานเหรอหนุมานขอบคุณครับ ไม่ต้องมีตังค์ก็ถ่ายรูปได้ครับได้ครับ นะเขาเถียงกันอยู่ข้างหน้าว่าโอ๊ยถ่ายรูปทำไมไม่มีตังค์ นะ เดี๋ยวถ้าคุณพี่แบบรู้สึกว่าไม่สบายใจจริงเดี๋ยวขอเลขบัญชีหนูไว้ก็ได้ นะได้หนูกลัวเขาไม่สบายใจไงเจ้าของงานนั่นแหละเขาบอกไม่มีตังค์ถ่ายรูปได้ไหมหนูกลัวว่าเขาไม่สบายใจเดี๋ยวทิ้งเลขไว้ให้แล้วกันนะ ได้ได้เพราะหนูอยากให้ทุกคนสบายใจอยู่แล้ว ขอบคุณครับ ทำไมเราใส่สีม่วงมาคนเดียวอ่ะ
หลงมา
ไม่อ่านไลน์สิ ลบไปแล้วมั้งเนี่ยโหลดเกมอื่นมาเล่นเลยดูตรงแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับเรียนเชิญได้เลยฮะเชิญได้เลยครับ ถ่ายบนเวทีได้ไหมอ้าวเชิญได้เลยครับโอ้โห จะขึ้นข้างหน้าจริงเหรอฮะ โอ้ยคุณพี่ ตายแล้ว ใส่กระโปรงนะคุณพี่ใส่กระโปรงนะ แล้วตกลงจะกระโดดลงไหมครับเนี่ย ไม่โดดนะโอเค ใช่ทำท่านี้ด้วย ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ พวงมะนาว ตัวน้องเป็นสาว นั่นแหละประมาณนั้นร้องประมาณนั้นขอบคุณครับเอาเพลงช้าไปก่อนมา สวรรค์ปลายนา กินน้ำสักนิดหนึ่ง